มันไม่มีของมันบอกว่ามันโดนคนในบังเกอร์ยิงพี่ มันก็ไปเอาคนมาช่วย ไปเถอะมันจะร้องไห้แล้วพี่ น่าสงสารว่ะเฮียมันจะร้องไห้มันโทรมาสองคนเลยหาผมมาเนี่ยเลย
ตะเบียร์ไปบังเกอร์มาจะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เข้า
แม่งพูดไปเหมือนแม่งจะร้องไห้แม่งพี่ผมไม่มีของผมจะมาฟาร์มของผมโดนคนในบังเกอร์ยิง
บิ๊กแม็กนะจะบวกอะ
น่าสงสาร บอกพี่แล้วผมวิ่งมาเฉยๆดูดิโซดาเพียวรูดผมไปสอง เรื่องผมทำยังไง
M1 มี M1 หนึ่งกระบอก มี มีดที่ ลูกซองเอเค อย่างนี้
ตรงไหน
พี่ ตรงผมตรงไหนอะ
ที่บ้านนู้นน่ะดิ
ไม่พี่เบียร์เขาหลุดตรงนั้นไง
ไอ้นี่ประวัติทัศ17ตะกี้ประวัติ ที่ตีไป
ไม่อยากได้หมวก
ไอออน
ใช่
เจอที่อะไรเนี่ย ที่
โซน B3 น่าจะอยู่ในป่ามั้ง
ที่สามบูกี้แมนนะพี่บ้านจะบ้านหรือเปล่า
ต้องปืนมาไหม
B3 เหรอ
ใช่ก็บ้านบูกี้แมนนะฮะแคมป์
บ้านลูซี่แมนมันอยู่ C4 นำสอง
เอาเหรอ
มันไปวางระเบิดในนี่เปล่า บี
มีอยู่แต่เข้าคลิปไม่เข้า ได้ละ มีปัญหาเรื่องการยัดคลิป
ถ้ายัดไม่ให้เข้าแล้ว
ก่อนให้เต็ม
โอเค รู้ได้ไงวะ
มันวิ่งจะเข้ามาทางนี้นะ
อืม
มันไม่มีของมันบอกว่ามันโดนคนในบังเกอร์ยิงพี่ มันก็ไปเอาคนมาช่วย ไปเถอะมันจะร้องไห้แล้วพี่ น่าสงสารว่ะเฮียมันจะร้องไห้มันโทรมาสองคนเลยหาผมมาเนี่ยเลย
พี่เป็นคนอย่างนี้วะ อันนี้ยิงผีนะ
โอเค
ผียิงผี
ตะเบียไปบังเกอร์มาจะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เข้า
แม่งพูดไปเหมือนแม่งจะร้องไห้แม่งพี่ผมไม่มีของผมจะมาฟาร์มของผมโดนคนในบังเกอร์ยิง
บิ๊กแม็กนะจะบวกกัน
น่าสงสาร บอกพี่แล้วผมวิ่งมาเฉยๆดูดิโซดาเพียวรูดผมไปสอง เรื่องผมทำยังไง